เ้าถามว่ามัน,ม,นมันเครื่องบด,ดิตัวใขาเจ้าว่ามัน,มนยันเดือดไดเแคนไหนตัวนี้ตัวสองพันห้านี่เป็นตัวสี่พันตัวนี้หกพันตัวหกพันยาวกวอายาวที่เาร่ยาวกวานันนีงนแต่ว่าตัวสี่พันกับสองพันเท่ากันต่างตัว 4, สี่พันซักเด็ชิดให้ผมเห็นเขาจ้ว่าเ,วเปลี่ยนลวดเปลี่ยนขนไดขนได ล้วนสลายเปี่ยนไม่เลยบนนี้ม,มีแต่ว่าเขาซอกเอาตัวเทียมซากได้รมาใส่ตัวทีว 4, 000, ่พันตัวที่พถ้ามันเบิดเปนเบิดเลยมันบวมเื่อยโซนสองพันห้าสองพันห้ามันจะยังเหลืออยู่ถ้าว่าคนทาบบุกถึงแต่ว่าถ้าว่าเขาจะขึ้นเปนซากได้ก็เอาตัวสองพันห้าง่ายเป็นสนก็ได้ โอ้นยยาซึมยงมากเลยตัวสองพันห้าและตัวสี่พันมีนยังเหลือบอโอเคตัวนี้ยังมันจะมีสองวิธีเปลี่ยนหนึ่งวิธีหนึ่งก็คือว่าเอาสัมรีนี้ออกมือดันตัวน,นี้ออกน,นี่ออกมันจะค่อยถอดกับอีกอัน แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวนี้มาใส่นีกับอีกวิธีนึงคือว่าการมีคอนจอดก็คือว่าจอดง่ายหรือง่ายขั้วเอาตัวที่ว่ามีน้ำยาไปใส่ตัวที่สากเลยเพราะว่าตัวสี่พันก็ไหนมันเกิดเบิดอยู่แล้วเพราะมันสากได้แต่ว่าตัวนี้แทน,นเพีย้ยนเปลี่ยนอันแท้งน้ำยาเนี่ยเอาเพราะว่าสัมบีตัวนี้มันมันยาวกว่าตัวที่พันมันจะได้เปลี่ยนหลายอย่างตัวนี้แทนเพีย้ยนเปลี่ยนแท้งน้ำยาเลย คอนจอดซื้อมาเหียนจอดเอากรไดดมราคาแพงมีราคาตะกี้กับชี่ห0าสิบพันคอนจอดมงนละสั้นทัน เดี๋ยวกระถ่อมมาเติมนะเดี๋ยวลอาบลู การที่เฮาเปลี่ยนแบบง่ายแบบสินี้มันข้อดีมันคือว่ามันเฮาไ่าได้ไปกวนลวดมันไหลโอกาสที่ลวดจะขาดมันน้อยเนาะบุคือเฮาทอดถ้าว่าเาทอดแบบสิคือตัวสมมุติว่าตัวนี้มีน้ํายาหลายเฮาทอดออกสิมันก็จะเฮ็ดให้ลวดมีการเคลื่อนมีการเอียงลวดมาขาดแต่ว่าถ้าจะให้ดีเลยก็คือง่ายแบบสิเลย แต่ว่าถ้าเัาบ่มีอันนจอดน้ำแบบชีนะเขาก็เอามีแต่ว่าย้ายสม,มัวตัวนี้มีเขาก็ย้ายออกแบบนี้ก็เอาไปใส่อีกตัวนึงที่มันมีบ่มีน้ำยาที่เราต้มยาเบิดตัวที่สากได้เส้นสองไปเอาสองพันห้ามาใส่ซี่รันเอามาสูบใส่ซิมันก็ประกอบเข้าคืนแต่ว,ว่าวิธีเอาไส่นเวลาเอาไส่คืนหลักๆเลยลวดตัวนี้จะสุนง่งแหงหลายเนาะเอาสูบเข้าแบบนี้ สูบเข้าแล้ว,ลวเราจะค่อยเอาปอกนี้ลงไปแบบนี้แล้วก็ประกอบคืนเลยเอลองบึวงมาตัวน้สิได้บอกปกระกอบคืนจาก2,500เป็นเปลี่ยนเอาไส้4,000ใไส้ lihat pan, oke sih, ah kasih diburst cumi lah, no